สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับซีรีส์ออมหุ้นเดือนละพันนะครับ ก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชีวิตวุ่นวายนิดนึงนะครับ ก็เลยยังไม่ได้มาก็เลยมาอาทิตย์นี้ละกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน เดือนนี้นะครับก็จะมีเรื่องของการอัปเดตพอร์ต แล้วก็จะเป็นการแชร์เกร็ดความรู้ให้ทุกคนฟังนะครับว่าทำไมการถือยาวมันถึงดีกว่าถือสั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ปกติผมจะแชร์เป็นไอเดียให้พี่ๆผ่านทฤษฎีนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของการถือยาวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตามหุ้นที่ผม DCA มาเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าตัวไหนที่มันพุ่งขึ้นไป เดี๋ยวเราไปอัปเดตพอร์ตกันเลยครับ เริ่มจากอัปเดตพอร์ตกันก่อนเลยนะครับ พอร์ตก็ตามนี้นะครับทุกคน BCPG เนี่ยบวกอยู่ 2.61% นะครับ East Water บวก 2.86% แล้วก็ InTouch เนี่ยบวก 49.46% นะครับ ตัว LH เนี่ย 4.37 แล้วก็ตัว TTW เนี่ย 2.13 นะครับ นี่คือพอร์ตก่อนที่ซื้อไปนะครับ แล้วก็จำนวนหุ้นที่ซื้อเพิ่มเนี่ยก็ตัวละ 200 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัว InTouch เนี่ยได้แค่ 2 ตัวนะครับ เพราะว่ามันตัวละ 86 บาทนะครับ ทุกคนก็ได้แค่ 2 ตัวนะครับ ตัว TTW เนี่ยซื้อเพิ่มไปอีก 16 นะครับ LH เพิ่มไปอีก 24 East Water เพิ่มไปอีก 19 แล้วก็ BCPG เนี่ยเพิ่มไปอีก 13 ตัวนะครับ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน มูลค่าพอร์ตนะครับหลังจากที่ซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน มูลค่าพอร์ตโดยรวมตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ หลังจากถัวขึ้นไปนะครับทุกคนซื้อถัวขึ้นมาเนี่ย BCPG เนี่ยก็ลดลงมาเหลือ 1.3 นะครับ East Water เนี่ยเหลือ 1.6 แล้วก็ตัว TTW เนี่ยเหลือ 2.87 นะครับ เพราะว่ามันมีการร่วงลงมานะครับ มูลค่าพอร์ตโดยรวมนะครับบวก 10% ตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ 1,715.86 นะครับ คิดเป็น 10.76% นะครับ มูลค่ารวมที่เป็นบาทก็ 17,669.70 นะครับ นี่คือในส่วนของกำไรนะครับ มูลค่าแต่ละตัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ BCPG เนี่ยก็ 3,124 นะครับ East Water เนี่ยก็ 3,200 นะครับ InTouch เนี่ย 4,858 นะครับ บวกขึ้นมาเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ ทุกคนหลังซื้อเนี่ยก็บวก 48% ตามภาพที่ทุกคนเห็น แล้วก็เป็น LH นะครับ 3,300 ภาพรวมก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย TTW เนี่ยติดลบนิดหน่อยนะครับ ติดลบอยู่แค่ 93 บาทนะครับ ดูเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าหุ้นที่เรามีเนี่ยมันยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว DCA เนี่ยผมก็มี plan ที่จะเก็บตัวอื่นเพิ่มด้วยนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าได้ตัวไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ทุกคนฟัง หลังจากนั้นก็พิจารณาเอานะครับ หุ้น DCA ที่ผมจะเอามาเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนซื้อตามนะครับทุกคน การจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับ ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเลือกด้วยตัวเองนะครับ ผมก็มี plan ที่จะเก็บเพิ่มนะครับ ทุกคนอาจจะแบบว่าเก็บอีกสัก 5 ตัวไหมอะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นตัวไหนเนี่ยก็รอดูใน EP ถัดๆไปนะครับ ทีนี้มาถึงเกร็ดความรู้ของวันนี้นะครับที่เห็นกันได้ชัดๆเลยนะครับว่าการถือยาวอ่ะมันดีกว่านะครับโดยเฉพาะถ้าใครที่เก่งแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้อง DCA แบบที่ผมทำนะครับไปวิธี MCA ก็คือ Mindful Cost Average ก็คือซื้อในต้นทุนที่ถูกแล้วก็คุ้มค่าที่สุดซื้อเป็นจังหวะเอาแบบนั้นเนี่ยมันจะได้กำไรเยอะกว่า DCA แต่ว่าซีรีส์ DCA เนี่ยผมทำให้ทุกคนดูเป็นต้นแบบเฉยๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราออมเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันบวกมา 49% สำหรับ InTouch นะครับก็เรียกได้ว่ามันออมในจังหวะที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมเริ่มออมมาใช่ไหมครับทุกคนประมาณ 1 ปีเนี่ยมันก็มีข่าวที่ Gulf Energy เนี่ยเข้ามา ซื้อหุ้นของ InTouch เป็นล็อตใหญ่ๆเลยนะครับเขาก็ได้ไปเรียบร้อยพอ Gulf Energy ได้หุ้น InTouch ไปแล้วในสัดส่วนที่เยอะพอสมควรเนี่ยมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีข่าวดีว่าโอเคนะ Gulf Energy มาลงทุนใน InTouch มันก็เลยทำให้ InTouch เนี่ยราคาดีดขึ้นไปแบบนั้นนะครับก็เป็นผลดีกับเราที่ออมมานานโดยเฉพาะพี่ๆคนไหนที่ ซื้อเยอะแหละ InTouch อ่ะณตอนนี้เนี่ยพี่ๆก็ลองมองดูกำไรในพอร์ตนะครับว่าจะแบ่งขายดีไหมนะครับสำหรับพี่ๆที่แบบไม่ไหวอ่ะมันกำไร 40-50% แล้วอ่ะอยากแบ่งขายแบบเนี้ยก็แบ่งขายออกมาได้นะครับแล้วก็ถอนเงินออกไปเลยนะครับเอาไปทำอะไรก็ทำนะครับบางทีอ่ะการลงทุนในหุ้นอ่ะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่ารอกินปันผลอย่างเดียวให้ทุกคนแบ่งขายเพื่อเก็บประสบการณ์ว่าอย่างน้อยเนี่ยฉันมาลงทุนฉันก็ได้เงินออกมานะให้มันมีความสุขกับชีวิตบ้างนะครับการลงทุนเนี่ยมันจะได้สนุกไม่ใช่ว่าเราออมอย่างเดียวออมอย่างเดียวออมอย่างเดียวไม่เอาเงินออกมาเลยไม่เอาเงินออกมาใช้ไม่เอาเงินออกมาซื้อในสิ่งที่เราชอบไม่เอาไปซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆของเราเลยเนี่ยมันจะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยไม่ค่อยสนุกเพราะว่าเงินมันจะอยู่ข้างในหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าหุ้นตัวไหนที่แบบว่าเราซื้อเยอะแล้วมันกำไรอ่ะแบ่งขายนิดนึงเพื่อเป็นกำไรมาซื้อของสวยๆงามๆเล็กๆน้อยๆให้ตัวเองก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับบทเรียนที่สำคัญนะครับทุกคนจะเห็นว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยที่แบบราคามันผันผวนใช่ไหมครับคนที่เทรดอ่ะจะเสียเงินใช่ไหมครับแต่ว่าคนที่ออมแบบเราอ่ะแบบที่ผมพาออมเนี่ย ราคามันก็จะผันผวนขึ้นขึ้นลงๆนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยดูเราตั้งใจจะออมไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าวัดนะครับวัด2เดือนกันนะครับคนตั้งแต่ประมาณกรกฎาจนถึงสิ้นสิงหาเนี่ยวัดกัน 2-3 เดือน2เดือนนี้นะกรกฎากับสิงหาพอร์ต DCA ของผมเนี่ยผลตอบแทนดีกว่าเทรดเดอร์บางคนอีกรวมไปถึงเทรดเดอร์ที่พอร์ตหลักแสนด้วยนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ช่วงเมื่อกี้เนี่ยตลาดมันผันผวนยึกยึกยักยักใครที่พอร์ตหลักแสนหลักล้านแล้วไปเทรดเนี่ยยังไงก็โดนเยอะกว่าพอร์ตผมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการขยับขึ้นลงทีนึงอ่ะของเงินหลักแสนเงินหลักล้านเนี่ยมันขยับเยอะมากนะครับนี่คือข้อได้เปรียบของคนที่ออมนะครับแบบว่าเราออมไปทีละนิดอ่ะมันช้าก็จริงนะครับพี่ๆมันช้าก็จริงมันได้กำไรช้าๆก็จริงแต่ที่แน่ๆพี่ๆถ้าเกิดว่าเราซื้อในพื้นฐานธุรกิจที่ดีอ่ะ หุ้นมันจะไม่ร่วงหรือว่าร่วงไปในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมานะครับแต่ว่าคนที่เทรดเนี่ยถ้ามันผิดทางมันต้อง stop loss มันต้องคัดออกมาก่อนเพื่อเอาเงินต้นนะกลับมานะครับมันก็เลยมีการเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกก็คือข้อแรกนะครับมันจะเสียค่าคอมมิชชั่นทุกรอบทุกครั้งที่เข้าแล้วก็ออกนะครับโดยเฉพาะใครที่เทรดบ่อยๆในรอบ2เดือนมาเนี่ยข้อ1นะครับก็โดนไอ้นั่นไปแล้วแหละโดนค่าคอมมิชชั่นไปเรียบร้อยแล้วก็ข้อที่2ก็คือก็น่าจะขาดทุนนะครับภาพรวมถ้าเกิดว่าใครเทรดทั้งเดือนแบบว่าเทรดแล้วไม่หยุดเสียแล้วไม่พักเนี่ยเสียมากกว่าได้แน่นอนนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคมกับสิงหาซึ่งก็เห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเราถือยาวแล้วก็เราออมยาวเนี่ยมันเป็นผลดีกับเราในระยะยาวมันเหมาะกับมือใหม่มากกว่าที่จะไปเทรดถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มฝึกลงทุนยาวเนี่ยโอเคแล้วแหละนะครับแล้วก็ อยากไปเทรดสั้นบ้างนะครับอยากอาจจะเทรด3เดือนก่อนไหมลองเทรด2เดือนก่อนไหมหรือว่าเทรดเดือนนึงก่อนไหมเดี๋ยวรายวันเนี่ยเพิ่งไปเทรดทีหลังถ้าทุกคนฝึกแบบนี้เนี่ยพอเข้าไปเทรดทุกคนจะมีพื้นฐานที่ดีกว่าคนที่ไปเทรดเลยนะครับเพราะว่าเวลาทุกคนถือยาวเนี่ยทุกคนเห็นรอบการขึ้นการลงของมันรอบใหญ่พอไปเล่นรอบเล็กเนี่ยมันจะง่ายกว่าคนที่เขาแบบวิ่งไปเทรดเลยนะครับเพราะว่าเรามีความรู้เรื่องพื้นฐานด้วยแล้วก็เราผ่านการผันผวนแล้วเราเห็นว่าการผันผวนของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราถือยาวเนี่ยมันทำอะไรเราไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าถือสั้นก็เรียบร้อยนะครับนี่คือข้อดีอีกข้อหนึ่งที่การถือยาวนะครับการออมยาวๆเนี่ยมันดีกว่าการถือสั้นนะครับเพราะว่าความผันผวนเนี่ยมันเป็นแค่เรื่องระหว่างทางระหว่างที่เรารอหุ้นขึ้นแค่นั้นเองนะครับสำหรับพอร์ต DCA เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นพอร์ตผมนะครับก็คืออันนี้ผมก็แชร์ให้ทุกคนเห็นเพราะว่าผมก็ลงทุนให้ทุกคนดูมาทุกเดือนแล้วก็ผลลัพธ์มันก็ออกมาแบบนี้นะครับที่แน่ๆก็คือทุกปีอ่ะผมได้ปันผลปีละ2รอบนะครับแล้วก็ตัว BCPG เนี่ยมันก็ขึ้น XD ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ปันผลรอบกลางปีอีกนะครับแถมราคาส่วนต่างเนี่ยมันก็ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอ่ะเรายังไม่ต้องเทรดเรายังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นไปแล้ว InTouch เนี่ยพี่ๆคนไหนมีเยอะก็แค่แบ่งขายออกไปนิดนึงเอาเงินไปซื้อสิ่งที่เรามีความสุขแค่นั้นเองฝากไว้เท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคนที่จะเริ่มออมเนี่ยก็สู้ๆนะครับเดี๋ยวก็มีตัวที่มันพุ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับในระยะยาวถ้าเกิดว่าหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีมันก็ดีในระยะยาวนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ